แผนแบ่งสรรผลประโยชน์และแลกคะแนนสนับสนุน ในบาร์บนชั้นแรกของลิมิตโฮลมีนักสู้ประมาณ 10 คนกำลังคุยกันอยู่ รอบโต๊ะคือสมาชิกหน่วยค้อนเพลิงอีก 6 คน ไม่ช้าหลัวเฟิงก็เดินเข้าไปทักทาย กาเฟิง เฮ้ หลัวเฟิง เว่ยเทีย บ้าไปแล้ว คุณก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ หลัวเฟิงยิ้มและนั่งลงที่โต๊ะ เกาเฟิง เว่ยเทีย เว่ยฉิง เฉินกู่ หลัวเฟิงและจางเคอดื่มคุยกันจนถึงประมาณ 21 นาฬิกา จางเคอจึงลุกไปทำธุระเหลือเพียง 4 คน กาเฟิง หลัวเฟิง เธอคิดว่าเราจะจัดการวัสดุครั้งนี้ยังไงดี เว่ยเทีย ขายให้ได้เงินสิครับ หลัวเฟิงส่ายหัว แล้วว่า กัปตันสำหรับส่วนของผม ผมจะขายให้โดโจออฟลิมิตเพื่อแลกคะแนนสนับสนุนครับ ตอนนี้ผมมีคะแนนไม่ถึง100คะแนนเลย กาวเฟิงพยักหน้า ใช่ หลัวเฟิง ยังไม่มีดาวเลยสักดวง ทุกคนหัวเราะ เฉินกู่ คะแนนเยอะก็มีประโยชน์มากนะ ต้องใช้ซื้อคู่มือและเข้าห้องฝึกพิเศษของ Dojo of Limit ได้ด้วย หลัวเฟิงพยักหน้า เขารู้ดีว่าห้องฝึกนั้นราคาสูง และสงวนให้ผู้มีอันดับผลงานตามเงื่อนไขเท่านั้น กาวเฟิงหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา รายการนี้คือวัสดุที่เราได้มาคราวนี้ รวมมูลค่าประมาณ 2.2 พันล้านหยวน เขาอ่านเบาๆ ให้พวกฟังสำหรับภารกิจนี้ หลัวเฟิงกับผมเป็นกำลังหลัก ได้คนละ 35%คือคนละ 770 ล้าน ส่วนเฉินกู เว่ยเทีย และเว่ยฉิง ได้คนละ 20%คือคนละ 220 ล้าน ไม่มีใครคัดค้านได้ ทุกคนหัวเราะชอบใจ เพราะเงินจำนวนหลักร้อยล้านในชีวิตจริง หาได้ยาก กาวเฟิงส่งกระดาษให้หลัวเฟิง เลือกวัสดุที่เธอต้องการไปขายแลกคะแนนตามมูลค่า 770 ล้านได้เลย หลัวเฟิงรับปากกา มองรายการอย่างรอบคอบ โอกาสต่อรองราคาแทบไม่มี เพราะตลาดออนไลน์และผู้ซื้อแข่งขันกันอยู่แล้ว เว่ยฉิง เธอจะแลกคะแนนเพื่อซื้อคู่มือใช่ไหม หลัวเฟิง ผมกำลังเตรียมซื้อ 4 ขั้นแรกของ Nine State Thunderblade เขาหัวเราะ อยากได้ขั้นที่ 4 แต่ต้องซื้อทีเดียวตั้งแต่ขั้นแรก ถึงจะได้ราคาครึ่งพิเศษ เพราะ 5 ขั้นแรกถ้าจะซื้อครึ่งราคา ต้องมีอันดับผลงาน 3 ดาว ให้คะแนนสนับสนุนสูงถึงล้านคะแนน ในขณะที่ 4 ขั้นแรกครึ่งราคา ใช้คะแนนเพียงแสนคะแนน เว่ยฉิงพยักหน้า พันธมิตร HR Alliance ขายถูกกว่าราคาเต็ม แต่ก็แพงกว่าครึ่งราคาของ Dojo of Limit อยู่ดี หลัวเฟิงถอนหายใจ ราคาครึ่งพิเศษของ 4 ขั้นแรกคือ 250 ล้าน ถูกสุดแล้ว ดังนั้นหลัวเฟิงจึงตัดสินใจแลกคะแนนกับ Dojo of Limit รุ่งขึ้นกลุ่มค้อนไฟตรงไปยังตลาดพันธมิตร HR Alliance นำวัสดุทั้งหมดไปขาย หลังต่อรองเล็กน้อย กาวเฟิงได้ 780 ล้าน ส่วน 3 รองได้มากกว่า 220 ล้านนิดๆ จากนั้นพวกเขากลับไปยัง Limit Hall เมื่อถึงชั้น 23 พนักงานสาวในชุดสูทสีน้ำเงิน พาพวกเขาเข้าห้องทำธุรกรรม หรอหยุนฉิน ผู้จัดการ หน่วยค้อนไฟ ยินดีต้อนรับ นี่คือเครื่องสแกนวัสดุครับ หลัวเฟิงเทถุงวัสดุลง เครื่องสแกนแจ้งผลทันที หรอหยุนฉิน ได้คะแนน 510 ล้านหยวน เท่ากับ 255,000 คะแนนสนับสนุน หลัวเฟิงพยักหน้า เพราะขายให้ Dojo of Limit จะได้คะแนนสนับสนุนสูงกว่าการบริจาคตรงถึง 10 เท่า ร้อยหยุนฉิน ยืนยันขายไหมครับ หลัวเฟิง ยืนยันครับ หลังสแกนยืนยัน คะแนนเข้าสู่บัญชีทันที หลังจากนั้น หลัวเฟิงตรวจสอบบ้านแห่งขีดจำกัดในหน้าระบบบนผนัง พบว่ามีข้อมูลสรุปเป็นดังนี้ 1. ชื่อหลัวเฟิง 2. ที่อยู่ เมืองเจียงนานสาธารณรัฐประชาชนจีน 3. หมายเลขนักสู้ 42612320560010002 4. ระดับ ขุนนาง เริ่มต้น 5. คะแนนสนับสนุน 255,612 คะแนน 6. ยอดเงินคงเหลือ 1,189 ล้าน8แสนหยวน หลัวเฟิงสั่งซื้อคู่มือ 4 ขั้นแรกของ Nine State Thunderblade ในระบบออนไลน์ โดยใช้คะแนนที่แลกได้ และยืนยันด้วยลายนิ้วมือสำเร็จภายในไม่กี่นาที หลัวเฟิงถอนหายใจยาว ตอนนี้ผมได้คู่มือมาแล้ว ที่เหลือคือต้องวางแผนจัดการกับไข่ดังกร ชุดต่อสู้และใบมีดอย่างระมัดระวัง เขาพลิกไปหน้าสรุปของตนในท่ามกลางแสงไฟสลัวของห้องโสตทัศนุปกรณ์ ความฝันและแผนงานต่อไปเริ่มชัดเจนขึ้นในหัวของหลัวเฟิง
หลีกเลี่ยงเงื้อมมือระดับสูง พันธมิตร HR Dojo of Limit และ Thunder Dojo แม้ตัวฉันจะเปิดเผยเมื่อลงขายวัสดุ แต่ฉันก็ยังสั่งให้พวกเขาส่งเงินเข้าบัญชีนิรนามของฉันได้ อย่างไรก็ตาม ผู้มีอำนาจระดับสูงของพวกเขาสามารถสืบค้นได้ง่ายว่าเงินก้อนนี้เข้าบัญชีใด จึงดูเหมือนว่าฉันจะต้องขายผ่านตลาดมืดเท่านั้น การแข่งขันซื้อวัสดุนั้นดูเดือดมาโดยตลอด พันธมิตร HR คือเครือข่ายกลุ่มการเงินและครอบครัวใหญ่ แม้ส่วนใหญ่จะมั่นคง แต่ก็มีการแข่งแย่งผลประโยชน์กันอยู่บ่อยครั้ง เพราะความต้องการสูงจึงมีบริการเฉพาะทางพร้อมรองรับทุกความต้องการ ต้องการขายแบบนิรนาม มีคนบริการให้ ต้องการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารต่างประเทศ มีผู้จัดการคอยอำนวยความสะดวก ตราบใดที่คุณมีของมีค่า ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อจะแข่งขันกันขอซื้อคุณจนวุ่นวาย หลัวเฟิงเข้าสู่พื้นที่สนทนาขุนพล พิมพ์เพียง ขายวัสดุมอนสเตอร์ ไม่นานโพสต์หลากหลายก็แสดงขึ้น พร้อมคำตอบจากนักรบ ขุนพล และแม้แต่เทพสงคราม แสดงถึงความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยของการซื้อขาย หลัวเฟิงอ่านทีละโพสต์ ต้องการขายไข่มังกร ชุดต่อสู้ และใบมีด ไม่ขายในเมืองเจียงหนาน แต่ขายที่อื่น แล้วโพสต์หนึ่งตกตะลึงเขา เพราะตอบกลับโดยเทพสงครามผู้ทรงพลังจากสำนักงานใหญ่เกียวโต หวังโฮ ชื่อนี้ฟังดูน่าคบหา เช้าวันถัดมา หลัวเฟิงเดินชมเมืองหยางโจว ซื้อโทรศัพท์ใหม่ พร้อมซิมที่ไม่ต้องใช้บัตรประชาชน จากนั้นซื้อแว่นตาปลอม หนวดเทียม และอุปกรณ์พรางตัวง่ายๆ เขาเข้าไปในร้านอาหารจานเร็วกังฟู แต่งหน้าปรับลุคอย่างรวดเร็ว สวมหมวกและแว่นพรางใบหน้า จากนั้นเดินไปขึ้นรถไฟด่วนออกจากเมืองหยางโจวไปยังเกียวโต นักสู้ไม่ต้องซื้อตั๋วรถไฟ แค่แสดงบัตรประจำตัวนักสู้ก็ขึ้นลงได้ตามสะดวก นี่คือสิทธิพิเศษ หัวค่ำวันเดียวกัน เรียนผู้โดยสาร รถไฟกำลังจอดที่สถานีสำนักงานใหญ่เกียวโต กรุณาลงประตูหน้าและนำสิ่งของทั้งหมดติดตัวด้วย หลัวเฟิงลงรถไฟ เดินออกจากสถานีทะยานเรียกรถแท็กซี่มุ่งหน้าวิวพาเลส สถานบันเทิงชื่อดังของเกียวโต ผู้ชายที่จัดการทางเข้าเลยยิ้มรับ คุณต้องการห้องแบบไหนครับ หลัวเฟิงยื่นบัตรนักสู้ ห้องส่วนตัวเงียบๆ อย่าให้ใครรบกวน ผู้จัดการรับปากนำไปยังห้อง G3 ในล็อบบี้ชีน พร้อมวางรายการบริการและโทรศัพท์ห้องให้ หลัวเฟิงสแกนด้วยพลังวิญญาณในห้อง ปราศจากอุปกรณ์ดักฟัง จากนั้นโทรไปหาหวังโฮอีกครั้ง หวังโฮ สวัสดีคุณเว หลัวเฟิง ผมอยู่ห้อง G3 วิวพาเลส หวังโฮ เดี๋ยวผมไปถึงใน1 ชั่วโมงครับ หลัวเฟิงยิ้มทันที แต่ในกระเป๋าโทรศัพท์เครื่องเก่ายังสั่น เขารับสายจากแม่ที่บ้าน กงซินหลาน ร้องไห้ เฟิง พี่ชายของเด็กน้อยประสบอุบัติเหตุ หลัวเฟิงถึงลุกขึ้นอย่างดุร้าย ชามชาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะหกแตกเป็นชิ้น ความสุขเมื่อครู่นี้จบสิ้นลงในพริบตา